ดวงพิชัยสงคราม คือสุดยอดวิชามหาอำนาจ ด้านหนุนดวงแห่งศาสตร์ทั้งสาม คือพุทธศาสตร์ โหราศาสตร์ และไสยศาสตร์ชั้นสูง กำหนดรูปดวงชะตาขึ้น นำพุทธมนต์มาเป็นพระคาถากำบังดวงชะตาเอาไว้แปดทิศ ชักรูปมหายันไว้ภายใน บรรจุพระเคราะห์ ที่คำนวณขึ้นตามสูตรคัมภีร์สุริยาตประกอบกับคัมภีร์อินทรพาสบาทจันทร์ ผูกดวงชะตากำเนิดเฉพาะบุคคล เพื่อบูชาเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง เด่นดีด้านมหาชนะ มหาสำเร็จ เมตตามหานิยม มหาอุด แคล้วคลาดปลอดภัย ยกดวงหนุนชะตา เสริมวาสนา ยกฐานะค้ำบารมี เพิ่มพูนทรัพย์สมบัติ อำนาจและยศศักดิ์ ดวงพิชัยสงคราม มีความหมายว่า มหาชนะ มหาสำเร็จ คือชนะศึกทุกด้าน สำเร็จทุกเรื่อง เป็นการตัดตัวเสียในดวง หาเลิกจันทร์วันดี วางลัคนาสำเร็จ สมผุดพระเคราะห์ถอดดวงบรรจุในแผ่นยัน ตามคัมภีร์สุริยาตวางเลิกลงยาม ดวงชะตา โดยคำนวณตามระบบโหราศาสตร์ ในนิรายณลัคนามหานาทีห้าชั้น เพื่อให้ซึ่งแก่นแท้ของดวงชะตา สมผุดดาวพระเคราะห์ที่มีประสิทธิภาพบังเกิดอันผลวิเศษแก่ลักษณ์ ในเลิกดิถีนาทีอันวิเศษและสมบูรณ์ที่สุดของเจ้าของดวงชะตา เมื่อคำนวณผูกดวงชะตาพิชัยสงครามสำเร็จแล้ว จึงกำหนดเลิกบรรจุดวงชะตา